สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยาวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้พามาอาสมฤๅษีเณรค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งตัวเลขมาเอาตัวเลขเด็ดๆตัวเลขแม่นๆ ตัวแดงๆลอยอยู่ในอ่างค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากงวดที่แล้วนี่ ถูกหวยรวยกันทั่วหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้งวดประจำวันที่ 1 เดือน 8 ปี 65 เด้อจ้า เข้ามาส่องอ่างน้ำมนต์อยู่ในเศรษฐีอ่างน้ำมนต์เศรษฐีใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ เข้ามาอยู่ใน ศาลาบุญช่วยเนาะจ้าเนาะ เลขก็สิ ตัวแดงๆลอยกันเต็มอ่างเลยค่ะพี่น้องค่ะ เลขที่ก็กลุ่มกันอยู่ มีอยู่ 2 กลุ่มนะจ๊ะเนาะ 875 463 4664 ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ 476 876 816 546 หรือ 4649 ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบแล้วแต่ผู้ใดสิเบิ่งเป็นตัวใดเนาะจ้ะเนาะ 7 กับ 1 ตัวเดียวกัน 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน เพียงแต่เฮาก็ตีลังกากลับไปกลับมา เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลข 6 กับเลข 9 นี่ มีคนชอบมาคอมเมนต์ว่า มันตัวเดียวกันได้จังใดว่าซั่นพี่น้องค่ะ มันก็แล้วแต่มุมมองเนาะค่ะ ผู้ใดยืนอยู่ทางหนึ่งก็สิเห็นเป็นเลข 6 อีกทางหนึ่งก็สิเห็นเป็นเลข 9 ค่ะพี่น้อง แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเนาะค่ะเนาะบ่ว่ากันค่ะ ผู้ใดมักเลขใดก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ยายวันก็ เพียงแต่ นำมาแบ่งปันเป็นแนวทางให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะเนาะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะจ้ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ขอขอบพระคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นำแน่ค่ะพี่น้องค่ะ จะมาให้เบิ่งหลายมุมหลาย แบบค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งอีกมุมนี้ก็สิเป็น 8 3 4 5 7 แล้วก็เลข 6 กับเลข 9นี่สิอยู่คนเดียวค่ะพี่น้องค่ะ ไม่เบิ่งหลายมุมหลายสไตล์เนาะค่ะเนาะแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบแล้วแต่ผู้ใดสิ เบิ่งเป็นเลขใด 3883 ก็ได้ 43 34 8 448 7667 7557 7997 ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ 576 หรือ 579 ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมักตัวใดก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้นำเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ เอามาให้เบิ่ง เอามาให้ชม เป็นแนวทางซื้อสลากเท่านั้นเด้อจ้ะ งวดที่แล้วก็มีคนถืกหลายอยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า 5335 เลขกอกะลมอ่อมอยู่ งวดที่แล้วเนี่ยบ่มีเลข 0 เนาะจ้ะ แล้วก็มีผู้โชคดีถืกเลขห้องของโป้งเหน่งก็มีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่โป้งเหน่งเพิ่นสิอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งตัวเลขแล้วอะ เบิ่งอ่างน้ำมนต์แล้วก็ลงมาขอพรขอโชคขอลาภกับกุมารทองเจ้าสัวเฮงค่ะพี่น้องค่ะ หม่องขอพรมีหลายหลากหลายค่ะ อยู่อาศรมฤๅษีเณรนี่ สถานที่แห่งนี้บ่แม่นวัดเด้อจ้ะ เป็นอาศรมของท่านฤๅษีเณรค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า ร่ำรวย ร่ำรวย